สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้พบกับครูหวานและครูปาอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ ผู้นำพอเพียงนั่นเองค่ะ
ผู้นำพอเพียงค่ะ ค่ะสำหรับผู้นำพอเพียงนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ด้วยการดำเนินชีวิตนะคะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือมีทั้งหมด สามห่วง สองเงื่อนไขนั่นเองนะคะ สามห่วงมีอะไรบ้างคะคุณครูหวาน
ค่ะสามห่วงของเรานะคะ ก็จะมีความพอประมาณ ความมีเหตุผลและภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วสองเงื่อนไขล่ะคะครูปาย
ค่ะสำหรับสองเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขแรกนะคะ นั่นก็คือความรอบรู้ค่ะ ส่วนเงื่อนไขที่สองนั่นก็คือคุณธรรมความดีนั่นเองนะคะ เด็กๆ
เรามาเริ่มกันที่ความพอประมาณกันเลยค่ะ ความพอประมาณหมายถึงอะไรคะคุณครูปลาย
ค่ะ ความพอประมาณนะคะ ก็คือการดำเนินชีวิตให้อยู่ในความพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆนะคะ มีของเล่นอยู่แล้ว ของเล่นของเด็กๆยังเล่นได้ ยังไม่ชำรุด เด็กๆควรซื้อใหม่ไหมคะคุณครูหวาน
ไม่ควรนั่นเองค่ะคุณครูปลาย เด็กๆควรจะเล่นของเล่นชิ้นเดิมก่อนนะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ห่วงที่สองนะคะ นั่นก็คือความมีเหตุผลนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องดำเนินชีวิตให้มีเหตุผลนั่นเองนะคะ เวลาเด็กๆจะทำอะไร เด็กๆต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไรคะคุณครูหวาน
เช่นการซื้อสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะคุณครูปลาย เราจะเลือกซื้อสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งของที่ตนเองอยากได้ค่ะ
ค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องคิดก่อนนะคะ ว่ามันจำเป็นไหม แล้วเด็กๆซื้อเพื่ออะไรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือห่วงที่สามนั่นเองค่ะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองนะคะ เด็กๆ คืออะไรคะคุณครูหวาน
การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ก็คือเรานะคะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ในอนาคตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น การไม่ประมาทต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะ และอะไรอีกคะคุณครูปลาย
ค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องรู้จักวางแผนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านยารักษาโรค ด้านการเงิน การเรียน หรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องมีเงินเก็บนะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปสองเงื่อนไขนั่นเองค่ะ สองเงื่อนไขของเรานั้นมีอะไรกันบ้างคะครูปลา
เงื่อนไขแรกนะคะ นั่นก็คือความรอบรู้นั่นเองนะคะ หมายถึงนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องมีความรู้ในทุกๆด้านนั่นเองนะคะ เพื่อวางแผนในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ โดยรอบคอบและรู้จักระมัดระวังค่ะ ค่ะ สำหรับเงื่อนไขที่สองคืออะไรคะคุณครูหวาน
คือการมีคุณธรรมนั่นเองค่ะ การมีคุณธรรมนะคะ หมายถึงการมีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ถ้ามีคนทำกระเป๋าสตางค์ตก เราควรทำยังไงคะคุณครูปลาย
ค่ะ เวลามีสิ่งของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเราใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ ก็ควรจะเก็บไปคืนเจ้าของไม่นำมาเป็นของตนเองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นั่นคืออะไรคะคุณครูหวาน
ความอดทนนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ต้องมีความอดทนนะคะ ในการรอคอยสิ่งต่างๆ อย่างเช่น เด็กๆจะต่อแถวซื้ออาหาร เด็กๆมาทีหลังจะแซงหน้าคนอื่นได้ไหมคะคุณครูปลาย
ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องรู้จักรอคอยค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆต้องมีความภาคเพียรนั่นเองค่ะ ภาคเพียรตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปายกับคุณครูหวานนะคะ ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร
บริเวณแม่น้ำโขงที่มีอากาศสดชื่น ปลอดโปร่งโล่งสบาย มีครอบครัวยักษ์ครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นเวลานาน แต่แล้วทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อมีพ่อค้านำสินค้าต่างๆ เข้ามาขายให้กับบรรดายักษ์ทั้งหลาย เมื่อเจ้ายักษ์หลงเชื่อพ่อค้านั้น จึงเริ่มซื้อรถยนต์คันใหม่ ทำให้เหล่ายักษ์ทั้งหลายต่างอยากได้รถคันใหม่บ้าง จากที่ยักษ์ทั้งหลายเคยอยู่กันอย่างพอเพียง บัดนี้เริ่มพากันกู้เงินมาจำนวนหลายบาท เพื่อนำมาซื้อรถทำให้พวกยักษ์ต่างเป็นหนี้ แต่พวกเขาก็ยอมเพราะอยากมีรถคันใหม่ครับ จากบ้านเมืองที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข เริ่มวุ่นวาย ต่างเริ่มทำผิดกฎหมาย ตำรวจต้องทำงานหนักขึ้น เพราะยักษ์บางตนขับรถผิดกฎจราจร ปล่อยก๊าซพิษ ควันพิษ ทำให้ก๊าซพิษในอากาศมีมากขึ้น เจ้ายักษ์ทั้งหลาย เริ่มเป็นหวัด เพราะอากาศมีแต่หมอกควันพิษ ยักษ์ต้องพากันไปพบแพทย์ ยักษ์ทุกตนต้องโดนฉีดยา และแพทย์แนะนำให้ดูแลสุขภาพของตนเองให้มากขึ้น ยักษ์บางตนต้องประกาศขายที่ดินทางวิทยุ เพราะมีหนี้สินมากมายจนชดใช้ไม่ไหว สร้างความทุกข์ใจอย่างมาก เมื่อความสงบที่เคยมีหายไป พญายักษ์ซึ่งมียศสูงสุดจึงเรียกยักษ์ทุกตนมาประชุมกัน พญายักษ์กล่าวว่า บัดนี้ครอบครัวยักษ์เรากำลังประสบปัญหาความไม่รู้จักพอ ความฟุ่มเฟือยของบรรดายักษ์ทั้งหลาย ทำให้ปัญหาอื่นๆตามมา ความสงบสุขก็ไม่มี มีแต่การแข่งขัน เหล่ายักษ์ทั้งหลายมีความสำนึกผิดกับการกระทำที่เกิดขึ้น และแล้วความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ปรากฏว่ายักษ์ทั้งหลายต่างพากันนำรถไปขาย เอาเงินไปใช้หนี้ และพากันปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ไว้กินไว้ขายในชุมชนอย่างพอเพียง อยู่กันอย่างพอเพียง พอกินไม่ฟุ่มเฟือย โอบล้อมด้วยธรรมชาติ รอบๆแม่น้ำโขงก็กลับมาร่มรื่นอีกครั้ง เจ้ายักษ์ทุกตนต่างมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ป่วย ทำมาหากิน พึ่งพาอาศัยกัน ด้วยความฉลาดคิดของพญายักษ์ ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ มีความสงบสุข มีความรัก และมีความสามัคคีกันดังเดิม ชุมชนจึงมีความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะหลังจากนิทานเรื่องยักษ์น้อยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเรานะคะต้องรู้จักพอประมาณไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ ต้องคิดให้ดีเวลาจะซื้ออะไรนั่นเองค่ะ สำหรับหน่วยผู้นำพอเพียงนะคะ เด็กๆนะคะ ก็สามารถเป็นผู้นำพอเพียงได้ด้วยตน ได้ด้วยตนเองนะคะ สามารถปฏิบัติตนได้ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ เช่น การใช้สิ่งของน้ำไฟให้ประหยัดนั่นเองค่ะ สองนะคะ เราต้องอดออมนั่นเองค่ะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ และสามนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารหรือว่ารับประทานนมนะคะ เราควรรับประทานให้หมดค่ะ ไม่เหลือทิ้งนะคะ
ค่ะ เด็กๆนะคะก็สามารถแต่งกายด้วยตนเองได้นะคะ รู้จักการปลูกผักแล้วก็รักษาสุขภาพค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีให้ตนเองนั่นเองนะคะ แค่นี้นะคะเด็กๆนะคะ ก็จะสามารถเป็นผู้นำพอเพียงได้แล้วค่ะ
ค่ะ และวันนี้ครูปลายและครูหวานก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆทำกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย
กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ จากนั้นลากเส้นจับคู่ให้สอดคล้องกับภาพนะคะ และอย่าลืมระบายสีกันด้วยนะ สุดท้ายเด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองกันด้วยนะคะ
กิจกรรมของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูป แล้วส่งมาให้ครูปลายและครูหวานดูได้ในช่องทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูปลายและครูหวานขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย